สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View NVIDIA Quadro มาตรฐานใหม่ของคนใช้การ์ดจอ Hardware House Smiley ไอ ที ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้ ASUS ZenBook The Incredible Ultrabook Cooler Master การันตี ยี่สิบ ปี ผู้นำเทคโนโลยีด้านอุปกรณ์ Computer
พอแล้วพอเองดีกว่าเออเอาดูดิดูดิใครจะเหนื่อยกว่ากัน อันนั้นเจ๊กใช่ไหมครับ
คืน
เอาอื่น
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พบกับ
โอ้ย
รายการ OverclockZone ที วี ตะกี้นี่ผมคิดว่าคุณฮาเลมเชคอยู่จริงๆไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
หืนปัด
เออ
โอ้
ก็อยู่กับผม
เออใช้ได้เหมือนกันเว้ย
นะครับนันมิสเตอรี่แล้วก็
ไอครับ
นายไอซ์นะครับใช้ได้เลยใช่ไหมเมื่อสักครู่นี้
วงสวิงเพี้ยนเลยอะ
เออบอกแล้วให้ไปออกรอบบ่อยๆ ทีนี้เราพอไม่ออกรอบบ่อยๆวงสวิงมันก็ยังไม่ได้ไงอืม
มันจะเปลี่ยนกันจะจำวงสวิงไม่ได้
อ่า
ต้องต้องแบบ
ผมว่า ผมว่าเราพอดีกว่า
เมโกตรีตัวตุ๊ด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 
ผมกลัวว่า จะโดนแบนนะ
ไม่มันเป็นฮาเลมเชคไง
อ๋อฮาเลมเชคใช่ไหม
ไม่ใช่ทะลึ่งตึงตังอะไรคนก็ทำกันทั่วบ้านทั่วเมือง
อ๋อ มันยังไงนะ
พอเหอะ
เออ อ่ะวันนี้
ครับ
เรามีเคสมาอีกแล้วครับ
ครับ
นะครับก็มาจากทาง Cooler Master
ใช่
นะครับในรุ่น
Centurion
หก
หรือว่า หก นั่นเอง
ครับผมนะครับเป็นเคสขนาด Mid Tower
Mid Tower
ไซส์กลางนั่นเอง
ครับ
นะครับดีไซน์ก็ ต้องบอกว่าเป็นเป็นสไตล์ของ Cooler Master นะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมมา แบบ
Cooler Master จะทำสไตล์เรียบๆง่ายๆอ่าเน้นเน้นเน้นในเรื่องของการใช้งานเป็นหลัก
ใช่ ถูกต้อง ใช่
แต่ว่ายังคงความที่ดุดันอยู่
ถูกต้อง
อ่านี่คือสไตล์ของ
Cooler Master
Cooler Master
นะครับอ่ะ เรามาดูที่ ตัวดีไซน์กันก่อนเลย
ด้านหน้า
นะครับด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นตะแกรง
ครับ
นะครับเป็นเหมือนกับรูรังผึ้ง
พลาสติกนะ
อ่าเป็นเป็นพลาสติก
ครับ
นะครับแล้วก็ข้างในจะมีจะมีมีตะแกรงอีกชั้นหนึ่ง
อ่า
เป็นสองชั้น
ข้างบนเนี่ยเบ ห้าจุดสองห้า นิ้วเนี่ยมีอยู่สามช่อง
ครับผม
ครับพลาสติกเหมือนกัน
ใช่ข้างล่างก็สามารถติดตั้งพัดลมนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเซนหรือหนึ่งร้อยสี่สิบเซนได้
อ่าฮะ
นะครับอ่า
ข้างๆเป็นขอบสีเงิน
เป็นเหมือนกับอลูมิเนียม
บรอนบรอน ครับ
ใช่ไหม
ใช่
โอเค
ดูเมงดูเมง
ดูเมงใช่ไหม
สวิต
อันนี้เป็นสวิตช์ power
ครับ
นะครับเปิดปิด
อือฮึ
ข้างล่างครับ
Reset
อ่าถูกต้องครับ ถ้าล่างลงมานี่ก็จะเป็นอ่า
แอล อี ดี
แอล อี ดี hard disk นั่นเองนะครับด้านบนล่ะครับ
Hard Disk ด้านบนมี ยู เอส บี สามจุดศูนย์
ครับผม
สองพอร์ต
ครับ
แล้วก็มีหูฟัง
ครับ
ไมโครโฟน สามจุดห้า มิล
ครับ
อีกสองรู แล้วก็ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ อีกสองพอร์ต
สองพอร์ต
นะครับ ด้านบนก็ Cooler Master Logo
เดี๋ยวนี้เคสเนี่ย ไอ โอ panel ด้านหน้าจะมี ยู เอส บี สามจุดศูนย์ มาให้กับทุกรุ่นแล้ว
เรียกได้ว่ามัน
เท่าเท่าที่เจอมา
เนาะมันจะเป็นมาตรฐานแล้วแหละ
ใช่
มีสาม สองอัน มีสอง สองอัน
ถูก
แล้วก็หูฟังไมโครโฟน
ใช่แล้วครับ
ด้านบน
ครับ
ก็จะมีรูสำหรับท่อยางน้ำ
ครับ
นะครับ สองรูเป็นปกติมาตรฐาน
อ่า
ถัดมาข้างล่าง
ครับ
ช่องสำหรับใส่พัดลมระบายอากาศ
อ๋ออันนี้ได้กี่ไซส์ครับ
แปดสิบ มิล เก้าสิบ
ครับ
มิล หนึ่ง
ครับ
ร้อยยี่สิบ มิล หนึ่ง
ได้สามไซส์เลย
ร้อยสี่สิบ มิล ไม่ได้
ได้ ไม่อ๋อไม่ได้ใช่ไหมมันมันเลยมันเลย
มันเลย
อ่า
expansion slot ครับ
ครับ
เจ็ด สล็อต
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
อ่าเจ็ดสล็อตสำหรับ
นะครับ
expansion
ล็อกยังไงครับอันนี้
อันนี้ล็อกแบบล็อกชั้นเดียวครับ สกรูล็อก
ใช้สกรูล็อกชั้นเดียวแบบมาตรฐานทั่วไป
นี่ หรือจะใช้สมึงก็ได้ครับ
ใช้สมึงก็ได้ใช่ไหม เอาสกรูดีกว่า
ล่าสุดก็เป็น พี เอส ยู
ครับผม power supply
เหยียบ
ทีนี้เรามาดูด้านในกันบ้างครับคุณไอซ์
ครับ
นะครับ
เปิดเลยครับ
ด้านในนี่จะ
มันต้องใช้ อ่า
อ่าพลัง นะครับนี่
พวกนี้คือ
อะไรบ้างครับ
นี่เลยครับ อันแรกก็คือนี่ขาล็อกฮาร์ดดิสก์
อ๋อเป็นแบบที่ล็อกอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่ประกบ
ยึดกับตัวฮาร์ดดิสก์เลยนะประกบทีเดียวเลย
ปุ๊บแล้วก็ดันเข้าไป ใช่ครับ
ครับผม
ให้มาสองคู่
ครับ
สี่อัน
ครับผม
แล้วก็มี cable tie ครับ แล้วก็ตรงนี้ก็คือ สมึง
สกรูครับ
สกรูเป็นสีดำ
ครับผม
นะครับ แล้วก็มีลำโพง buzzer
ครับผม
นะฮะ
ให้มาด้วย
อันนี้คือ bundle
bundle
อืม
Drive Bay ครับคุณไอซ์
อย่างที่บอก
ใช่ก็ ขนาด ห้าจุดสองห้า นะครับสามช่องด้วยกัน
ครับ
นะครับเป็นล็อกแบบใช้งานง่ายแป๊กแป๊กเสียบจากข้างในเขาเอ้ยข้างนอกเข้ามานะครับก็ล็อกแก๊กเลยทีเดียว
อืม ใช่ ครับ
นะครับช่องสำหรับฮาร์ดดิสก์นะครับขนาด สามจุดห้า นิ้วเนี่ยก็จะมี หนึ่ง
สาม
สอง สาม นะครับ สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดช่องนะครับด้านล่างจะเป็นสี่ด้านบนจะเป็นสามจะแบ่งเป็นสองส่วนเพราะว่าด้านบนนี่จะสามารถถอดออกได้
อืม ครับ ชุดนี้ถอดได้
ใช่ครับ นะฮะ
เพื่อเผื่อใครใช้การ์ดจอแบบ
เพื่อ ยาวๆเป็นรถพ่วงมาเลยทีเดียว
อืม ของผมเนี่ยยาวมากเลยนะ
การ์ดจอใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เป็นห่วงจริงๆเลยนะครับ
เป็นห่วงใครครับ
เป็นห่วงการ์ดจอนะ
ก็เป็นห่วงสวัสดิภาพของพวกเรานะครับ
ครับ ไหวไหมฮะ
ไหวไหมครับนี่ผมผมผมหรือเราครับ
เรานี่แหละฮะ
จะแย่กันพวกงานนี้แหละครับ
ครับโอเคพอเราถอดออกมามันก็จะกว้างขึ้น
มันก็จะโล่ง
ครับผม
ความสุขของคุณก็จะ กว้างขึ้น
นี่เป็นไงล่ะเออ
ถึงหน้าผมจะไม่เหมือนเดิมเมื่อ
อันนี้ถอดออกมาเราหน่อย ถอดมาดูหน่อย
นะ
อ่าสามารถติดตั้ง เอส เอส ดี หรือ Solid State ได้
สองจุดห้า ได้
ถูกต้องครับ
นะครับอันนี้คือเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะอืมเป็นถาดแปลง
ครับผม
อืมแต่ก็ยังคงต้องใช้ไอ้ขายึดนี้อยู่
ใช่
ประกบเข้าไปสองข้าง
เหมือนกับอันที่เขาให้มาใน bundle เมื่อกี้
ใช่แล้วก็ใส่เข้าไป
นะครับ แฟบ แครก
แค่นี้เองแน่น
ไม่ยาก
นะ
ขนาดเมนบอร์ดครับคุณไอซ์
Micro ATX
แล้วก็
Mini ไอ ที เอ็กซ์
แล้วก็
ATX Standard
แล้วแล้วก็ พอแล้ว
น่าจะสุดแค่นี้
หมดแล้วใช่ไหม
ผมว่า Oversize Full Size ไม่น่าจะได้แล้ว
ครับผม
น่าจะติดครับติดหลายๆอย่าง
น่าจะเป็น ATX
อืม
นะครับ
ข้างในเป็นสีดำหมดเลยเนาะ
ถูกต้อง
ไม่มีสีอื่นเลย
ครับ
ชุดสายครับก็เป็นสายพื้นฐาน
ครับ ฮะ
นะครับอันนี้ก็เป็นสาย ไอ โอ สวิตช์ไฟต่างๆใช่อันนี้ก็เป็นพวก
อ๋ออันนี้ก็เสียบลงเมนบอร์ดเลย
ยู เอส บี H HD Audio นะครับนี่แจ็คพวกปลั๊กพวกนี้
อ่า อันนี้ส่วนพอร์ต ไอ โอ ด้านหน้านะฮะ
ใช่แล้วก็นี้ก็คือ ยู เอส บี สามจุดศูนย์
ครับผม
หนึ่งเส้น
นะครับ
สายทุกเส้นเป็นสีดำ
ฮะ
ครับ
ถ้าสายบ่อยๆทำไงครับ
สายสามเป็นขาดหนึ่ง
ครับผม
ครับสายบ่อยต้องส่งใบลา
ฮะพัดลมนะฮะที่เขาติดตั้งมาให้นะครับสำหรับดูดอากาศจากข้างในออกไปข้างนอกเนี่ยเป็นขนาด
อ่ะ
สิบสองเซนติเมตรนะครับตรงนี้ก็อย่างที่คุณไอซ์บอกไปนะครับว่าสามารถได้ตั้งแต่
ครับ
แปดสิบ
เก้าสิบ
เก้าสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ
ร้อยสี่สิบ
หนึ่งร้อยสี่สิบ อันนี้จะโดนใบสั่งแล้วนะฮะความเร็วเกิน
ครับเร็วเกินกำหนด
นะครับ ด้านล่างก็จะมีฟิลเตอร์นะครับก็ต้องใช้เทคนิคในการถอดนิดนึง
อือฮึ ครับผม
นะครับเพราะว่าจะเป็นเหมือนกับลวดนะฮะเอามาล้างใช่เอามาล้างน้ำได้ซันไลท์ได้ไฮเตอร์ได้
อ่อนๆ ตรงนี้ก็เป็นพัดลม
นะครับ ครับผม
นะครับใส่ได้หนึ่งตัวร้อยยี่สิบเซน
ครับผม บริเวณนี้นะครับสามารถติดตั้งเพิ่มได้อีกหนึ่งตัวนะครับในส่วนของพัดลมนะครับก็เอาไว้เป่าฮาร์ดดิสก์
อ่าฮะ อือฮึ
นะครับ เป็นไงก็ได้รู้จักกับตัวเคสไปแล้ว
ครับ
ทีนี้เราก็มาต้มโค้งกันสักหน่อย
ปลาสลิด
ประกอบเออแล้วก็ประกอบใส่เมนบอร์ดให้ดู
อ๋อ
การ์ดจอให้ดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะทาบในส่วนของ power supply ให้ดูด้วย
อ่ะ
นะครับรอแป๊บ ตอนนี้ครับ
ครับ
เราก็ได้ประกอบเรียบร้อยแล้ว
ครับปอม
นะครับเอาคุณไปวัดมาไหม
ไปวัด สักครู่สักครู่
รอแป๊บ
มาแล้วมาแล้ว
มีไหม
มี
คิดว่าหมด
อันนี้คืออันนี้ครับ
อ่ะ
ช้าวัด
ทำไมครับ
สายวัด
อ๋ออ๋อช้าวัดโอ้โหเล่นสายวัด
อ่ะ
อ่าเดี๋ยวผม
อ่ะคุณคุณช่วยผมดีกว่า
ครับผม
เดี๋ยวบังกล้องขอลงหัวผมอีก
อ่าโอเค
การ์ดจอยี่สิบเจ็ดเซน
ครับผมเท่าเดิม
เท่าเดิม
นะครับ
พอเหลือ
พื้นที่ก่อนที่จะถอดอันนี้ออกอาเราวัดนี่ก่อนเนี่ย
อ่ะพื้นที่ก่อนที่จะออกสามสิบเซน
ก็ สามสิบเซนนะครับในนู่นเขาบอกว่าประมาณ
แต่
ยี่สิบเก้าจุดห้า
อ่าฮะ
นะครับก็ใกล้ๆกัน
อ่าฮะ
นะฮะ
แต่พอเมื่อสุดแล้ว
ก็ที่
สี่สิบสองเซนได้
สี่สิบสองเซนโดยประมาณอ่ะ
ก็คงไม่มีการ์ดบ้านไหนเขาทำกันมาขนาดนี้นะครับ
ครับก็
ก็ถ้าขนาดนี้แล้วก็นั่งกันซะเลยแล้วกัน
<laughs> ผมมายืนเถอะนะครับ ส่วนอื่นๆก็เป็นเป็นมาตรฐานนะครับ
ครับผม
power นะครับแล้วก็นี่ hard disk
เมื่อกี้ที่ลองใส่ฮาร์ดดิสก์ดู
ครับผม
ประกบดูแล้ว
อ่าเราลอง โชว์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 ให้ดู
โชว์การใส่นะ
อ่าโชว์การใส่นะครับ
นี่ครับใครๆก็ทำได้
ปึ๊บ
เด็กปหนึ่งปสองก็ทำได้
อ่า
อืม
เอางั้นเลยทีเดียว
แค่นี้แล้วก็
แล้วก็
ค่อยๆ
ค่อยๆนะ
ประคอง
ประคองปุ๊บ
ประคองเข้าไป
เอานี่ออกไปก่อน
ประคอง
โอเค
ประคอง
โอเค มีมีการเว้นวรรคนิดนึงย้ำย้ำ บริเวณนี้การติดตั้ง power ก็สบายมากนะครับนี่ยังมีพื้นที่เหลืออีกเผื่อใครใช้
ครับ
power ยาว
เผื่อจะขายแบนนงแบนเนอร์ก็ว่าไป
ๆครับผม
เอ๊ะเมนบอร์ด
ครับผม
นะครับเมนบอร์ดอะไรนะ
เมนบอร์ด ASRock นะฮะ
อืม
อ่า ก็เป็นขนาด
ATX
อ่า นะครับก็เต็มพอดีเลย
พอดีแหละเหลืออีกนิดนึง
นะครับกับเคสขนาด Mid Tower
อืม
นะครับที่เหลือก็เป็นช่องร้อยสาย
ใช่ครับ
นะครับ สบายสบาย อ่าดูด้านหลังกันนิดนึง
ครับ
นะครับแต่ว่าผมมีข้อสงสัยอย่างหนึ่งเนี่ยเคสสมัยนี้เอ๊ะทำไมเขาไม่แถมไอ้ตรงนี้ให้นะ
อืม เขาแถมมากระบอร์ด
อ้าวเหรอเออ
เป็นเคสอีกหนึ่งตัว
ครับผม
ที่มีขนาดไซส์กลางหรือว่า mid tower
Mid Tower
อ่าที่น่าสนใจเพราะว่าสีมันดำหมดทั้งตัว
นะครับ ครับผม
ใครที่ชอบอ่าเคสที่เป็นสีดำล้วน
อ่า
ก็คือตัวนี้
ครับผม
นะครับเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ย เวลาเราโมเคสเนี่ย
ครับ
อะไรอ่าสีอะไรที่ง่ายที่สุดก็คือสีดำ
สีดำ
แล้วพี่แกไม่แกะไม่ลื้อเลย
ครับ
พ่นปืด
ปืด
ปืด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 
ปืด จบ
ดำทั้งตัว
ครับ
ถามว่ามันสวยไหม สวยครับ
ครับ
แต่ถามว่าเป็นรอยไหมเป็นรอยครับเมื่อเราพ่นเองแต่อันนี้ไม่ใช่ครับ
แน่นอนใช่ ครับผม
อันนี้คือ เอส อี ซี ซี เป็นเหล็กชุบไดครับ
คือดำมาเลย
ยังไงก็ไม่ลอกครับ
ครับผม
ลอกครับลอกมีลอกบ้างครับ
ทำไมไม่อ่านหนังสือ
ใช่ครับไอ้
<laughs> เออ ก็ถือว่าน่าสนใจสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ
Cooler Master
Centurion หก นะครับก็อย่างไรก็ตามเราก็ต้องขอขอบคุณทาง Cooler Master ประเทศไทยที่ส่งเจ้าตัวนี้มาให้เราได้รีวิวให้แฟนๆชาว
ครับ
Overclock Zone ได้ดูกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามพวกเรานะครับแล้วก็
ใช่
ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่เทปหน้าดีกว่าสวัสดีครับ
ครับ
Then do the Harlem Shake.
อันนี้เป็นการยกเคส
โอ้ย ไม่น่าเล่นเลยปวดข้อเท้าเลยทีนี้